นี้ให้กับลูกหลานเราอย่างปลอดภัยคำนี้ผบใช้ตลอด โดยปราศจากอบายมุข อบายมุขมีได้เป็นปกติในสังคมเนี่ย แต่ว่าเราผู้ปกครองประเทศเนี่ยไม่ควรประทับตราว่าเป็นสิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
คนทำผิดมีมีอยู่ในบ้านเราเราก็ทำผิด แต่คนคนที่ดีจริงๆอ่ะเวลาทำผิดแล้วก็หลบหลบซ่อนๆใช่ไหมอย่าไปเปิดเผย คนเรามีผิดนั่นแหละ แล้วเราเราในฐานะผู้บริหารประเทศเนี่ยเราจะไปประทับตราปั๊มให้เออคุณทำผิดแล้วคุณน่ารักคุณถูกต้องมันไม่ได้ พูดกันตรงๆนะ มีสติอยากเรียกร้องให้รัฐบาลมีสติและพวกเรายืนยันชัดเจนเราสู้เราไม่เอาบ่อนคาสิโนเราไม่เอาการพนันออนไลน์ เมื่อกี้ เขาสัมภาษณ์ประกาศชัดเจนแล้วเราประชาชน อำนาจที่แท้จริงอยู่ในมือเรา เพราะฉะนั้นรัฐบาลผู้มีอำนาจอย่าแย่งมีดกับเรา อย่าแย่งมีดกับเราเราถือด้าม คุณถือ คม คุณแย่งคุณดึงเมื่อไหร่คุณบาด เราดึงเมื่อไหร่คุณก็บาดเหมือนกันนั่นอย่าท้าทายประชาชนครับแค่นี้ครับ
อืม